แอเรียลมาพัทยาครั้งแรกนะครับ มากับทีมงานลูกน้อง ลูกน้องก็เพิ่งมาถึง โอ้โหทำอะไรอยู่คะ แวะกินข้าวเหรอ มีใครมาด้วยน้องอาย น้องเก๋ น้องนา นี่เลยทุกคนหูยบรรยากาศ ยามเย็นอากาศดีมาก วันนี้พาลูกสาวมา พาลูกสาวมา นี่ ลูกชายพร้อมแล้ว อุปกรณ์ลูกสาววันนี้นะครับทุกคน นี่ วันนี้เราจะมาพาแอเรียลเล่นที่พัทยากัน น่ารักน่ารักนะครับ วันนี้อยู่ที่วิลล่าครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวป๊าป๊าอินพร้อมแล้ว <laughs> ยูมีเด็กมาแล้วนี่ อยู่กับพระพี่เลี้ยงก่อน ไหนอุ้ยชอบไหมคะ ชอบไหมคะนี่ ชอบไหมคะ
ใส่ คาดผม
อ่ะอ่ะอ่ะลองค่ะชอบไหมคะ
ได้ค่ะ
ชอบไหมคะ
ระวัง
นี่ครับ บรรยากาศ
เออ
บรรยากาศดีนะทุกเสียงแอเรียลร้องออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช
ส่วัสดีค่ะ
แต่เขาไม่ร้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นร้องเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี
อันนี้พ่อลูกเขาเรียก
ไม่เห็นร้องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปนั่งไหม
สวัสดีค่ะนั่งไม่ได้
ไปนั่งพิงกำแพงไหม
เดี๋ยวหนูร้องค่ะ
<laughs> นี่ครับก็เป็น moment ที่ดีนะครับ
ว้า
น่ารักน่ารัก
อาจำมัมจำมัม
นี่อากาศดีมากทุกคน ต้องพาเดิน แต่ตอนเย็นน่ะ อากาศจะแบบสบายเนาะนี่ต่อ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศที่เนี่ยเหมาะกับการกินปิ้งย่างมากเลย
ใช
ใช่ค่ะ
่
เจ๊เอ๋
เฮ้ยมาแล้ว
เราต้องจัดปิ้งย่าง
เราเจอกันอีกรอบแล้วนะ เมื่อกี้เราเพิ่งเจอกันไม่ใช่เหรอคะ
เอ้า
เราเพิ่งเจอกัน เราเพิ่งเจอกัน
เอ๊ะเอ๊ะ
เราเจอกัน เราเจอกัน ต้องมองหน้าเลยค่ะ อื
เออ
ม บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเออ
อ่า
เขากินนมไหม
กินค่ะ
กินนมไหมคะ
กินค่ะ
อืมเออ
ไอ้ดุมดุยดุมดุย
ดึงด้วยกินนมไหมคะโอ้ว้าว เป็นคริสต์มาสแล
หลว้มไงหลวม
ว
หัวหัวเล็กไปอ่ะลูก
เป็นคริสต์มาสแล้วเป็นกวางน้อยเหรอคะ
หลวมเกิน
เจ้าหนูกวางน้อยเหรอคะ ว้าว <laughs> เจ้าหนูกวางน้อย นี่ บ้านใครคะ บ้านแอเรียลไง
เออ
สวัสดีแม่ๆนะคะ วันนี้แอเรียลก็มาพัทยาแล้ว มากับพระพี่เลี้ยง <laughs> นี่ นี่มีพระพี่เลี้ยงนี่ต่อด้วย
นี่ค่ะ
วันนี้อยู่บ้านพัทยาแล้วนะครับวันนี้ลูกสาว
มาก็จะกลับ
มาบ้านแล้ว ว้าว อือหือ ไหนไหนคะ เอ้าดูอะไรอ่ะเนี่ย
เออว่ะ
เขาดูนางงาม
เห็นแสงไง
แสง
ดูอะไรคะ ไอดูอะไรคะ
มองเห็นแล้วไงเริ่มมองเห็นแล้ว
เอ
มองเริ่มแล้ว
ฉันชื่อ My name is นิโตะ
อ
เธอมาฉันก็จะได้กลับไปทำงาน
<laughs> อ้าวเขาชื่ออะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยว
หนูชื่อดุงดุงค่ะ
อืมเขาไม่ลองนะ
หนูชื่อดุงดุงค่ะ
เขาไม่ลองนะครับ
เออไม่ลองเลยรอดไป
เฮ้ยเอ้ย
เอาโบใส่ใส่หัวหน่อยโบโบใส่หัว
โบอะไรอ่ะ
ใครคะ
โบก้านเขาอ่ะน่ารัก
ไม่รู้เอามาหรือเปล่าต้องถามแม่เขา
ใครคะ ใครคะ
เอ้ยคุยเหรอคะ
แอเรียลหน่อยคะ
ไม่รู้ว่าแม่เอามาหรือเปล่า
<laughs> เย็นเย็นเย็น เย็นเย็นเย็นหน่อยค่ะอันน้อยน้อยน้อยหน่อยแล้ว
อ้าว เชือกหนูหลุดแล้ว
น้อยน้อยน้อย
เชือกหนูหลุดค่ะ
น้อยน้อยน้อย
หน้าเต็มแล้ว
อุ้ยอย่าว่าหนูหน้าเต็มนะ
ไหนชุดชุดวันนี้เป็นไงบ้างคะอุ๊ย
ชุดที่โจอีซื้อให้
วู
อุ๊ย
เซ็กซี่ล่ะ
อุ๊ย ชุดวันนี้สวยจังเลยค่ะ
อ่า
อ๋อเหรอ
ที่ร้านผมมา
อ๋อเหรอ กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังคะ กินข้าวหรือยัง อืมกินข้าวหรือยังคะ กินข้าวหรือยังคะ
เราเริ่มไปนี่แล้วอ่ะ
หลับมาเหรอ
โอ้โหร้องตลอดทาง
ไอเดียวหลับมาเหรอคะ เนี่ยป้าดิวยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะเปื่อยเหมือนกันค่ะ ฮะ ฮะ อ่ะ อืม อืม <laughs> ไม่ลองนะ
เออไม่ลองอ่ะ รอด
ไม่ลองนะ นิ่งเลย
ไปอ่ะ
ใช่มันมีไฟ
มารอดเลย
ชอบเหรอชอบไฟเหรอคะ
เด็กกำลังเริ่มมองเห็น
ฮะ ดึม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  ไปเล่นน้ำไหม ไปเล่นน้ำไหม วันนี้ก็มาบ้านพัทยาแล้วนะครับครั้งแรกของน้องแอเรียล
เย่ก่อน
เย
เย่
่ แอเรียลงง
เย่
เย่เร็ว
เย
เออเย่
่
เย่
เย่
ทำมืออย่างนั้นลูกถูกแล้ว เอ
แล้วก็เย่
เย่เออ
เออ
ทำตามอ่ะ
ทำตามเหรอคะ
สุดยอดเก่งมาก
เย่ เย่
ทำมืออีกทีนึงลูก
เย่
ฉันเล่นแล้วอ่ะดูเด็กอะไรก็ไม่รู้
ไหน
เพราะเพราะลางานไม่ได้ลูก
ไหนเห็นแม่ตอไหมเห็นแม่ตอไหม เห็นไหมคะ เห็นแม่ตอไหมคะ วันนี้เขาใส่ชุดสวยนะเอ้ยนี่นี่
จ๊ะเอ๋
นี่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  หืมมันใช่ มันใช่ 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 อ่ะมันใช่ มันใช่ หืม
มองมอง
ตาเอ๋
วันนี้แอเรียลจะมาอะไรคะ
มองเขามอง
นี่
มาเที่ยวเหรอคะ วันนี้มาเที่ยว
งง
มองกล้องแสดงว่ามัน
งง
ที่บ้านพัทยาครับอู้
มีแฟน
วันคริสต์มาสด้วย ทุกคน
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
หนูมองตัวอีก
เอามองเหรอลูก
happy มีความสุขนะคร
เย่ก่อนเร็วั
บ
เย่ทำท่าเร็วเย่ เย่แอเรียลเร็ว เย่ทำท่าเร็ว
มองมองมอง
แต่ตาเหมือนจะเหมือนจะนอนแล้วเนี่ยตาฉ่ำแล้ว
แต่เรียกยังไงเย่ก่อน
ใช่เขาไม่ค่อยได้นอนเลย
ไม่นอนไม่นอน
ทำไมหนูมาช้าล่ะคะ
ดีแล้วก็คืนจะได้นอนหลับวันนี้
ใช่
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบา
คืนเนี้ยฉ่ำแน่นอน
หลับไปเลยยาว
ย
ใช่
บ๊ายบา
รถมันกระตกกระตกกระตกตลอดเวลา
ย